ปลาชาลามาดู ปลาชีลาดู ปลาฉลามปลาฉลามใหญ่
นี่ไปไหนกันคะ
ไปออกนะซีค่ะ
Let's go to the
ซี โกทูตา ซี
เย้ เดี๋ยววันนี้ไปลุยเซิร์ฟบอร์ดกัน ใช่ไหม
มีเสือป่าของเด็กแล้วนะป่าเหรอคะ
เป็นน่าอยากเล่นเหรอคะ
ใช่เล่นเซิร์ฟบอร์ดของเด็กค่ะ
อยากเล่นเซิร์ฟบอร์ดของเด็ก วันนี้พบกับยูทูปเบิ้มครับ มาจังหวัดระยองครับผม มาพร้อมกับเป็นดาว กับ เพื่อนๆผมครับผมพี่ตูนเต้ยและครอบครัวไปเดี๋ยวพาไปชมกันครับ ที่สำหรับนักโต้คลื่นนะครับผม หาดแม่ลำพึงนี่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นแหล่งแห่งการโต้คลื่นเรียกอย่างนั้นได้เลยนะครับเพราะว่า นักโต้คลื่นทั้งหลายถ้าเรามองไป ซ้ายไปขวานี่คือแบบโหยาวสุดลูกหูลูกตาครับผม นี่วันนี้ทั้งยิปซี่ทั้งยิปซีก็มาจ้าไปเล่นกับน้องแล้ว
แล้วก็เพนนา
มีชอบอยู่ในคลองนะคะแล้วก็มีคลอง
โอเค
สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราจะมาพบกับทะเลอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ พบกับทะเลอีกแล้วเหรอคะ
ว่าไปทำตรงนั้นได้ไหมล่ะคะ
ได้ค่ะ
ครับผมสำหรับหาดแม่ลำพึงนะครับก็ถือได้ว่าเป็น อีกหนึ่งหาดสำหรับนักโต้คลื่นเลยนะครับมองไปซ้ายสุดขวาสุดนี่คือมีแต่นักโต้คลื่นที่มาโต้คลื่นกันนะครับ เยอะมากเลยครับผม ตอนนี้พี่ตูนเมกัง กับพัตเติ้ลแล้วก็น้องๆเราก็ ดำผุดดำว่ายกันอยู่โต้คลื่นกันอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวมีภาพมาให้ชมครับผม เป็นไงบ้างครับ
ได้เรื่อง พูดไม่ทันหายใจไม่ทัน
โอ้
สนุกสนุกอยากให้มาลองกันนะครับผม
คลื่นเยอะมากครับ
ไม่ว่าจะเรื่องของรถ หรือว่าผืนน้ำหรือว่าเกลียวคลื่น ตอนนี้อะเมริกังเราไปหมดแล้วนะ หน่อยน่าจะโดดร่มแล้วนี่ เจยูทูปเบิ้มนะฝากติดตามด้วย
สวัสดีครับผม วันนี้หลังจากที่ไป ล่าคลื่นกันมาสักพักใหญ่ๆเมื่อกี้ครับ ก็ ไปดึงพี่ตูนกับเต้ยมาพูดคุยกันหน่อยระหว่างที่พักเบรกหายเหนื่อยนะครับสวัสดีครับพี่ตูน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เต้ยสวัสดีเพื่อน ครับผมวันนี้ก็ เรามากันที่ หาดอะไรนะพี่ตรงนี้เขาเรียก
อันนี้เขาเรียกหาดก้นอ่าวครับ
หาดก้นอ่าวเป็นโซนเดียวกันกับแม่ลำพึง
ระยอง ตรงเนี้ยมันจริงๆแล้วก็คือมันเป็น surf club ของกลุ่มแหลมหญ้า Surf Club ของระยองที่ระยองครับผม เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ใกล้กรุงเทพแล้วก็มีคลื่นให้เราเล่น
ก็คือตรงนี้จะเป็น surf club
เซิร์ฟครับ
ของกลุ่มแหลมหญ้า
ใช่
ระยอง ซึ่งเป็นหาดยาวเดียวกันกับของหาดแม่ลำพึงใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่
คือ
ด้านหลังเราเนี่ยก็คืออุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า
แล้วโคนอ่าว
นี่ด้านหลังเราเลยครับผม
อ่ะ
คือเรามาค้นหามันใหม่
นะ
เรามาเริ่มการค้นหาใหม่จากที่ว่าที่เราคุยกันว่าเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยเราเริ่มมีการเจ็บตัวกันเกิดขึ้น
อืม
แล้วด้วยร่างกายเราอายุ
ใช่ใช่อายุอานาม
เพิ่งมาเริ่มเล่น
อืม
ในเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
ใช่ใช่
พอถึงเวลาปุ๊บเนี่ย เฮ้ยมันควรที่ว่าก็คือตามหาของความ
อืม
ว่า จุดเริ่มต้นมันคืออะไรก็เลยลงมาที่ทะเลบอกว่าเราควรที่จะมาแตะยอดคลื่นกันบ้าง
ใช่
นี่คือที่คุยกันนะแล้วเป็นการแบบว่าความที่เราห่างจากทะเล ต้องมีการเดินทางแล้ว
คือเราไม่ได้เที่ยวกันนานด้วยนะ
ใช่
หนึ่งการเล่นกีฬาที่เราได้พกพาครอบครัว
ใช่ใช่ ใช่
เด็กเล็กเด็กอ่อนมาเล่นกัน
ผมขนลูกมาตลอด
ครับ
ต้องขนลูกขนเมียมา มันก็ทำให้เป็นกิจกรรมครอบครัวตั้งแต่เซิร์ฟสเก็ตมานะจนมาเซิร์ฟทะเลกลายเป็นเราต้องเป็นเรียกว่าตอนนี้เราก็พูดได้เต็มปากเราเป็น
ใช่
surfer กันไปแล้ว
คือจริงๆแล้วอ่ะเรา
เหมือนวิวัฒนาการนะพี่นะ
จริงๆแล้วเราอยากเดินทางทั่วแต่รอให้โควิดซาอัน
เออ
ครับ
นี้คือเป็นสกูลเป็นโรงเรียนของเรา
อ่า
ใช่
แล้วจะมีที่เล่นที่น่าเล่นในเมืองไทยอีกหลายที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ที่พังงา
อืม
เอาล่ะ
เขาหลัก ไม่ว่าจะเป็นที่ภูเก็ต
เออ
แล้วก็ ทางหัวหินพวกเขาตะเกียบพวกอะไรนี้คือเราตั้งใจแล้ววันนี้ครอบครัวเราได้ลงมาเริ่มเล่น
อืม
เราก็เลยตั้งใจกันว่าในครอบครัวอะเมริกังเนี่ยเราจะบรรทุกแผ่น
ครับ
เราจะขับรถอเมริกันค่ำไหนนอนนั่นเดินทางไปเล่นให้ครบเลย
ผมจำไม่ได้ว่า EP อะไร EP การท่องเที่ยวที่เต้ยบอกกับเพื่อนๆว่าผมถ้าไปใต้นะเดือนหนึ่งอ่ะต้องมีอย่างน้อยเดือนหนึ่งเพราะฉะนั้นอ่ะเฮ้ยถ้าเราล่องใต้เนี่ยเราแม่งมีที่เล่นเยอะมากนะเพราะพี่น้องเราเยอะใช่ไหมที่ภาคใต้เพราะฉะนั้นถ้าเราแบกแผ่นลงไปเรามีที่โต้คลื่นแน่นอน
ใช่ เราเอาไปทั้งเซิร์ฟสเก็ต
ใช่
แล้วก็เซิร์ฟบอร์ดที่ลงทะเล
ใช่
ทุกอย่างที่เป็นกิจกรรมที่เราพาทั้งครอบครัวทั้งการเดินทางของเราที่เราชอบในเรื่องรถแล้วก็ไปหาเพื่อนๆไปหามิตรภาพของเราเหมือนเดิมตามแต่ละจุด
ครับ อืม
ในแต่ละพื้นที่เนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าจริงๆเดือนนึงไม่พอใครไม่ไหวกลับก่อนได้
<laughs>
แน่นอน
เพราะฉะนั้นนะครับ เพื่อนๆที่ดูเราอยู่นะครับเยี่ยมชมเราอยู่ เข้ามาทักหาเราได้ว่าเฮ้ยพี่เพื่อนบ้านผม
อ่า
มีหาดตรงนี้
ใช่
มีคลื่นตรงนี้น่าเล่นนะพี่ขับเมกันมาแคมปิ้งกันเรายินดีเดินทางไปหานะครับ
คืนเล่นได้นะ
คือ
<laughs>
เราถือว่าเป็นมือใหม่เรายังไม่ได้โปรยังไม่
ใช่
turn pro เรายังไม่ใช่มืออาชีพแต่ว่าเราเนี่ยแหละต้องไปหาคนพื้นที่เพราะเขาถึงจะบอก
รักที่จะสัมผัส
location ของพื้นที่แต่ละนั้นได้ว่าบางที่เนี่ยมันอันตรายหรือว่ามันไม่เหมาะที่จะเล่นมันก็มี
อืม อืม
แน่นอนเพราะว่านี่คือกฎของการเล่นเซิร์ฟเลยคุณต้องเข้าไปถึงกับพื้นที่จริงๆ
ใช่
เพราะว่าที่อยู่ดีๆโอ้โหแม่งน่าเล่นมากเลยกระโดดลงไปเนี่ยไม่ได้เราไม่รู้เลยใช่
น้ำเฉียงลงอะไรอย่างนี้นะ
สภาพน้ำเป็นยังไง แล้วก็ใต้น้ำเนี่ยมีอะไรบ้างมันก็
มีปะการังมีอะไรเราอาจจะไปทำลายธรรมชาติก็ได้ใช่ไหมครับ
มันจะมี ใช่มันจะมี
ทักทายพวกเรามาได้เลยเฮ้ยอยากให้มาลองเล่นที่นี่หรือว่าเฮ้ยมีทริคดีๆสอนเราหน่อยเพราะว่าเราแม่งก็มือใหม่หัดเซิร์ฟมือใหม่หัดโต้กันเหมือนกัน
ทักทายได้ เออ ใช่ เราจะ
ตอนนี้ฝากไว้หน่อยใครมีแผ่น9ฟุตขึ้นไปมือสองจะขายถูกๆบอกพวกเรานะครับ
เริ่มไปด้วยกัน
<laughs>
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเราเอามา custom กันใหม่
อ่า
คุณจะจำไม่ได้แน่นอน
ใช่
ที่โรงงานเบิ้ม
ก็ขอบคุณทีมงานปั้นดาวกรุ๊ปด้วยนะครับ
ขอบคุณมาก
คือไม่ใช่ผมคนเดียวคือผมเป็นเจ้าของโรงงานจริงแต่ว่าในโรงงานเราก็มีทีมปั้นดาวกรุ๊ป
ใช่
ที่คอยทำงาน mock up ตัวการ์ตูน
มายุงมายุง
มายุงคัพพีคอฟฟี่
อ่า
<laughs> คนเดิมคนเดิมฝากไว้ใน
คนเดิมคนดี
อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ หนุนโดยเบิ้มปั้นดาวรับทำ mock up แกะโฟมปั้นหล่อทุกชนิด
เฮ้ยเดี๋ยวผมเชิญพิเศษหน่อยได้ไหม
ต่อไป ขอเกสอีกสักคนได้ไหม
เชิญน้องไนท์กับเชิญ พีนะครับ
พี่ครับมาสองคนเลย
มาพูดคุยหน่อยเจ้าของ
น้องเจด้วยมาเจมาข้างหลังน้องเจด้วยครับผม
โอเคครับก็จัดที่จัดทางกันเป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับเดี๋ยวให้พี่ตูนเป็นคนแนะนำพี่ๆน้องๆเรา
เอาคนที่แนะนำก่อนก็คือนี่น้องไนท์มือ production ตีกลองร้องเพลงกับพวกเราเนี่ยมาตลอดแล้ว
สังกัดไอ้หนุ่มเมืองชลเหมือนกัน
เป็นบุคคลแรกที่ให้คำแนะนำผมแล้วก็แนะนำให้มาที่
อ๋อนี่คนนี้เหรอที่หลอกพี่ซื้อแผ่นนะ
นี่แหละ เหนื่อยมันด้วยแม่งหาพี่ต้อง9 ฟุตพี่อา7 ฟุตพี่อยากซื้อพี่ซื้อไปเลยเดี๋ยวรู้ แล้วรู้เลย
แล้วอีกน้องชายเราอีกหนึ่งคน
โอเค
น้องเจ อันนี้ก็ขี่รถโบราณลุยเที่ยวอยู่
เหนือใต้ออกตกเหมือนกัน
ขึ้นเหนือล่องใต้
ใช่
ทริปกันยาวๆอะเมริกังเพื่อสถาบันนี่แผ่นน้องใช่ไหม
ก็เลย ทำเอง custom เองหมดเลย
ทำเองเหมือนกัน ทำสีเองเหมือนกัน
ไม่ว่าจะสี
ก็คือถ้าเกิด เพื่อนๆสนใจที่จะเฮ้ยอยากจะมาโต้คลื่นกับเราอยากมาล่าคลื่นกับเรา งบน้อยไปซื้อแผ่นมือสองมา custom อยากจะเป็นลายสวยๆก็
ได้
ติดต่อได้
แนะนำ ติดต่อน้องได้เหมือนกันครับผม
ขอบคุณครับ
แล้วอีกหนึ่งคนสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยขอ
อีก เจ้าของพื้นที่เจ้าบ้าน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 
งทริปนี้ไม่ใช่ของทริปนี้หลายๆทริปของเราที่นี่ครับผม
อันนี้คือ
พี่พี
น้องพี คร
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ับ
ผม
ครับผม สวัสดีพวกพี่ๆเหมือนกัน
นี่แหละเป็นคุณครู
เชอร์
ที่คอย train พวกเราแล้วให้คำแนะนำดีๆในการเล่นเซิร์ฟที่ถูกต้อง
ใช่ ครับ
ขั้นตอนต่างๆนานา อีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคนแล้วก็ไม่ใช่แค่คนเดียวนะทั้งทีมงานเขาเลย
ทั้งทีม
ทั้งทีมงานที่นี่เรียกได้ว่า
ก็ แหลมย่าระยองใช่ไหม
กลุ่มอะไรนะครับที่นี่เรียกว่า
กลุ่ม Laem Yah Rayong Surf Club ครับผม
คือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเข้าไปส่องไปมุดดูว่าเฮ้ยพวกพี่มีอะไรกิจกรรมอะไรอยากมาเรียนอยากมาเข้าคอร์สกับพี่อยากไปดูว่าเฮ้ย งานหน้างานมันเป็นยังไง
อ่า
พี่ๆเขาทำอะไรอยู่เราไปชมกันได้ที่ไหนครับพี่
Facebook Laem Yah Rayong Surf Club หรือว่า IG แหลมย่า search เข้าไปได้เลยครับ เจอแน่นอน
เป็นภาษาอังกฤษ
เป็นภาษาอังกฤษ
ครับผม
LAEMYAH ครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ใต้จอให้เพื่อนๆแล้วกันเผื่อไปทักทายพี่ๆเขาช่วงนี้คลื่นกำลังดี
จริงๆแล้วอ่ะไม่น่ากลัวนะครับการที่จะมาเล่นเซิร์ฟขอแค่คุณกล้าทางแหลมย่าเนี่ยระยองเซิร์ฟคลับเขามีคอร์สในการเรียนเบื้องต้น
ใช่ ใช่
นี่ผมแนะนำเลยผม ก็เริ่มจากตรงนี้แหละครับ แล้วแม่งจะต่อยอดเอง ปลอดภัย
ปลอดภัยด้วยใช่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 
ใช่ใช่สำคัญนี่สำคัญ
ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆได้แผ่นมากูดุยดุยลงน้ำ
ลงน้ำเลย
ไม่ได้อันตราย
ซึ่งแบบผมคิดว่ามันมีเทคนิคหลายอย่าง อย่างวันแรกมาเห็นพวกพี่แบบถือแผ่นลงน้ำไปเลย พอเดินมาดูใกล้ๆ เอ้าพี่ตูนแผ่นพี่ไม่มีแว็กเลยนี่หว่า ขึ้นไปลงแว็กก่อน
อ๋อก็คือมาวันแรกคือกูมีแผ่นกู
ลุยเลย
ลุยเลย
ไปแล้วลงน้ำเลย
มีแบบนี้เลย
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องมีแว็ก
ใช่
ใช่
เราก็ยังคิดอยู่ว่าเขาขึ้นไปยืนกันได้ไงมันไม่ลื่น
เอ อเอามาดูหน่อยนะเอามาดูหน่อยดิแว็ก
เออ
เราก็ว่าทำไมมันไม่ลื่นหรือไงมันขึ้นไปอยู่กันได้ไงกับน้ำ
นี่ในกระเป๋าน้ำเงินมี
คือเราเห็นพี่ๆเขายืนบนแผ่น
ใช่
ไม่เห็นมีใครเกิดอะไรขึ้นทำไมเรายืนไม่อยู่สักที
แค่นอนก็เด้งหลุดแล้ว
ใช่
นี่ฝากไว้แนะนำของทีมงานแหลมย่าเหมือนกันครับ
นี่ตรงนี้
ครับ
แว็ก ก็ยืนง่ายด้วย
เดี๋ยวเซ็ตแว็ก
เบิ้มลองแกะดูข้างในหน่อยได้ไหมว่า
The Set Wax
พวกพี่น้องที่ติดตามเราก็อยากรู้ว่าเฮ้ยแว็กจริงๆแล้วมันคือมันรูปร่างหน้าตา
ไม่ใช่สบู่นะ อันนี้แว็กไม่ใช่สบู่
นี่ครับผม
ไม่ใช่ครับน้ำมันสบู่
อ๋อมีโลโก้ด้วยนี่
เป็นแว็กที่ทำจากคนเพพื้นบ้านเซิร์ฟเวอร์
เป็นแว็กที่คนพื้นที่ที่นี่
Local server
ใช่
ทำกันเองด้วยผลิตเอง
ใช่ครับ
อ๋อ
เจ๋งมาก
อุตสาหกรรมชุมชนด้วยเพื่อนๆ
ฝาก
โอ้
ทำด้วยมือ
ด้วยนะ
แต่โลโก้นี่ดู
ครับทำด้วยใจ
เนี่ยเจ๋งมากเจ๋งมาก
เฮ้ยโลโก้แม่งแบบผมนึกว่าแบบเป็นของเมืองนอกนะเนี่ย
เดี๋ยวเรานี่ปุ๊บแล้วขึ้นอีกนี่เขามีอยู่เนี่ย มี Facebook มีไลน์อะไรเดี๋ยวค่อยนี่นะครับ
อ่า โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวแปะไปให้
ทีนี้ต่อเมื่อคืนเราได้สนทนาทีมแหลมย่าก็เพิ่มทีมให้เรามา ก็ เดี๋ยวเราต้องไปฝึก
เพิ่มเติม
เพิ่มเติมเพราะว่า
ค่อยๆค่อยๆต่อยอด
เป็นการเรียนรู้ต่อ
เป็นการเรียนรู้ใช่อันนั้นก็คือ ในมุมของการเซิร์ฟแต่ถ้าจะมาเซิร์ฟกับเราต้องปั่นเซิร์ฟไปเลยครับเล่นให้มีความสุขใครขึ้นจากน้ำมาแล้วมีความสุขที่สุดคนนั้นถือว่าแบบ
ประสบความสำเร็จแล้ว
ประสบความสำเร็จแล้วมันมา ใช่
คือเมื่อไหร่ที่เราแบกแผ่นของเราจะสั้นจะยาวก็แล้วแต่ลงไปตีลังกาอะไรก็แล้วแต่กลับขึ้นมาถ้าเราสนุกมีความสุขนั่นถือว่าประสบความสำเร็จในการเล่นแล้ว
ใช่ครับ
ส่วนเทคนิควิธีการ
ความถูกต้อง
ทิปอะไรต่างๆว่าความถูกต้องก็เดี๋ยวปรึกษาพี่ๆเขาได้นะครับตาม IG ตาม Facebook
ได้เลยเจอเลยครับได้เลย
ที่ขึ้นไว้ให้
ทางที่ดีควรจะเข้าคอร์สเพราะว่าคุณจะได้รู้ทั้งกฎกติกามารยาท
ความปลอดภัย ที่สำคัญหลักๆเลยคือความปลอดภัยเพราะว่ากีฬาทางน้ำนี่ถ้ามันถึงชีวิตได้นะถ้าเกิดเราผิดพลาดทางเทคนิคลงไปนะครับ
แน่นอน ตอนแรกก็
เรียนสักครั้งหนึ่งครับ
สักครั้งหนึ่งมาเอาพื้นฐานไปแล้วก็ไปปรับใช้ในชีวิต
ที่เหลือก็เป็นเทคนิคส่วนตัวแล้วแต่ว่าเอาพื้นฐานเทคนิคเบื้องต้นที่จะทำให้ทำยังไงที่เราอยู่ในน้ำอ่ะแล้วเราไม่เกิดอุบัติเหตุที่ร้ายแรง
ต่อเราและผู้อื่น
ใช่ใช่ต่อเราและผู้อื่นครับ
จำไว้นะครับคุณจำ episode นี้ไว้ให้ดีแล้วเดี๋ยว episode ต่อไปเนี่ยผมอาจจะไปอยู่ แผ่น แล้วก็ ล่องลอยไปกับคลื่น
พูดแล้วลอยเลยครับ
ดูดเนื้อ
เติมมาใช่ไหมเนี่ยบอกมา ก็แนะนำอีกหนึ่งที่ของระยองบ้านเราประเทศไทยเรา เที่ยวให้สุดแล้วไปหยุดที่หมอใช่ไหม
นี่
ก็คือหมอ
นี่หมอ
คนหนึ่งนี่ก็หมอ
ใช่
นั่นคือคนแก่คนเฒ่าเขาจะใช้คำว่าหมอหมอนั่นคือคนที่มีความรู้ประสบวิชาที่ดีมาก นั่นคือจะสอนเพิ่มวิชาอะไรให้เราไอ้คำที่อยู่ที่หมอบางคนแล้วแต่คนตีความแต่ตีความของผมคือผมมาหาคนที่เขามีความรู้ในสิ่งนั้นๆ
มาหาผู้รู้
ก็คือเที่ยวไปหาผู้รู้
ใช่
ในแต่ละศาสตร์ในแต่ละทาง
เพราะทุกคนคิดว่าผมจะต้องแบบคือไอ้คำนี้ที่เราใช้เนี่ย
ต้องบาดเจ็บแน่นอน
บาดเจ็บเล่นให้หนัก
แน่นอน
นั่นคือความคิดนะแต่จริงๆไม่ใช่
แต่ก่อนมาเหมือนมึงแวะหาหมอ
ผู้ประสานได้พาเมียมาครอบครัวมา แต่ถ้าไม่มาไม่แน่ แน่เมื่อยเกินโดนคลื่นทุบนี่คำศัพท์ของเขาโอ้โห
เป็นไงครับ โดนอะไรนะโดนอะไร
โดนทุบ
โดนทุบ คลื่นทุบเนี่ยนะ
แรกๆเราจะบอกว่าทะเลจะโอบกอดเราเองแต่พอลงไปทำไมกอดแรง
ไม่กอดเดียวมึงทุบกูด้วย
น่วมเลยพูดได้คำเดียวว่าเนี่ยมันจะมีนะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมี ในคราวหน้าเดี๋ยวส่วนหน้าเราก็จะบอกว่าเราจะเริ่มมีศัพท์ทางเทคนิคของ surfer มากขึ้นแล้วเราก็จะ
ศัพท์เยอะ
ค่อยเป็นโปรขึ้นมาทีละนิดตอนนี้เรากำลัง
ใช่ไหมก็คือ
ศัพท์เยอะแฮชแท็กเยอะ
เป็นนักเซิร์ฟมือใหม่
ครับผม
เริ่มมาเรียนรู้ แล้วอยากจะฝากถึง พวกพี่ๆน้องๆที่ติดตามพวกเราแล้วอยากจะมาเล่นเซิร์ฟบ้าง ฝากไว้นิดเดียวครับก็คือเรามาท่องเที่ยวบ้านเขาเราก็ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดดูแลท้องทะเลท้องทะเลจะได้อยู่กับเราไปนานๆ
ท้องทะเลเป็นของพวกเราทุกคน ให้มองมุมนี้ดีกว่า
ใช่
เราจะได้ช่วยกัน
ชอบคำหนึ่งคลื่นก็ไม่ใช่ของใครคลื่นคือของคุณ โอ้นี่
ใจกว้างมาก
ก็ประเทศไทยเราประเทศของเราเพราะฉะนั้นทุกคนเรานะครับต้องช่วยกันดูแล นะครับครับเดี๋ยวให้เจ้าของพื้นที่ ฝากข้อมูลอะไรบางอย่างให้กับเพื่อนๆที่จะมา ร่วมล่าคลื่นกับพวกเราหน่อยครับผม
สำหรับคนที่จะมาระยองนะครับ ไม่ต้องกลัวทะเลในหน้าฝนไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ถ้าเรารู้กติกาแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันระหว่างเราและธรรมชาติ เรียนรู้ที่จะอยู่กับเขา ไม่ยากไม่ยากแล้วไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดทะเลในหน้าฝน อาจจะดูทะมึนนิดนึงเพราะฉะนั้นอยากให้พวกเรามาเติมเต็มทะเลในหน้าฝนให้มันดูมีสีสันแล้วก็ยังจะทำให้เศรษฐกิจของชุมชนเล็กๆเติบโตขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าปกติแล้ว หน้าฝนไม่มีคนเที่ยวอยู่แล้ว
เขาเรียกว่าหน้า
low season
Low season
ใช่
แต่สำหรับนักล่าคลื่น
สำหรับ
เป็น
นักล่าคลื่นถือว่า
เป็นหน้า
เป็นหน้าที่
เป็นหน้า high
ใช่ไหม
ใช่สำหรับเรา และชาวบ้านก็ทำมาหากินกันต่อได้ ใช่ อย่างก็ปลูกจิตสำนึกในการรักธรรมชาติมากขึ้นเพราะเราใช้สอยเขาเยอะครับ วันจับไปหลายลูก ขึ้นจากน้ำก็ติดขยะติดมือมาสัก 4-5 ชิ้นก็ยังดีช่วยๆกันครับผม
อ่ะต่อไปน้องของเราอีกคนหนึ่งน้องไนท์น้องไนท์ ให้น้องไนท์ ฝากอะไรหน่อยเรื่องราวของเซิร์ฟ
เซิร์ฟครับเซิร์ฟนี่ผมว่า เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมได้มารู้จักกับ สังคมอีกสังคมหนึ่งนะครับเป็น ที่ ทั้งรุ่นน้องแล้วบางคนอาจจะเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยครับ
นอกจากสายรถด้วยกัน
ใช่ครับแล้วก็ยังมาเล่นเซิร์ฟมีความสุขหลังจากเล่นแล้ว เราได้มานั่งคุยกันเรื่องวันนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็มาคุยต่อนี่ใครทำอะไรยังไง
นี่คือเสน่ห์ของกีฬา
ใช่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 
ใช่ครับคือวันหยุดด้วย ได้มาพักผ่อน
หยุดไม่หยุดเราก็มาบางทีลามา
ใช่ครับผม
ถือว่าได้ออกกำลังกายนะ
ใช่ครับ
อย่างหนึ่งแล้วได้กำลังกายที่ดีมาก อ้าวต่อ น้องเจ
เดี๋ยวให้น้องเจ หน่อย
ก็ประมาณพี่ไนท์เลยคือ มันทำให้เราได้ผมก็มือใหม่นะครับ แต่ว่าก็ทำให้ได้มาเจอพี่ๆที่เขาได้รู้จักการเล่นมากขึ้นครับ ส่วนตัวผมเองก็ ขายซะส่วนมากครับขายแผ่นมือสองอะไรเงี้ยครับ
ขายแผ่นมือสอง
ติดต่อได้ติดต่อได้เลย
แล้วก็รับ paint custom ด้วยครับ จะตกแต่งเล่นจริงยังไงก็ ไปมีโอกาสอะไรไปให้
ขายของหน่อย
พูดไม่เก่งพูดไม่เก่งอ่ะเดี๋ยวผมฝากลิงก์น้องไว้ให้แล้วกันครับผมก็เข้าไปกดติดตามแล้วกันมีงานโชว์มากมายนะแอบไปส่องมาอยู่ ทำถุงทำสีใครอยาก custom ไปหาน้องได้เลยคือไปไหนก็ได้ที่ไม่ต้องมาหาผมอะครับมันเมื่อยครับ <laughs> โอเค
เดี๋ยวแผ่น9 ฟุตจะเข้าอีกแล้ว
มาอีกแล้วเหรอ นี่รถก็ทำสีให้ นี่มา เซิร์ฟบอร์ดก็ต้องทำให้อีกโอ้โหทำให้ทุกอย่างเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว <laughs> ครับผมสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณ
Laem Yah Rayong Surf Club
ครับผมและยังไงก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดใบมะกรูดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้กับช่อง YouTube เบิ้มสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับพี่ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ครับ ดาวเดี๋ยวพ่อไปโต้คลื่นก่อนนะ
ก็คือพอหันหลัง <coughs> คลื่นกำลังจะมาใช่ป่ะ เริ่มจะต้องนี้ก่อน อันนี้คือข้างแผ่นถูกป่ะ พอหันหลัง พอเห็น ที่มา ขึ้นปึ๊บ นั่นแหละ แต่ต้องช่วงด้วยนะ
เสร็จแล้วใช่ไหมจบแล้วใช่ไหมไปกลับบ้าน
เดี๋ยวมาลุยกันนะคะ
ไปถือแผ่นลงไปเอง
ลองดูนะคะ ว่าพ่อจะได้หรือไม่ได้จะล้มหรือว่าไม่ล้มนะคะ First time ค่ะ
แผ่นใหญ่มาก
9 ฟุต 5แรงบอกแล้วเบิ้มเป็นคนทำสีเองด้วยซ่อมเองด้วยนะแผ่นนี้ ไม่ธรรมดา
ทำสีเอง
ปั้นดาวคือ ที่จับตูดให้
ไปด้วยนะ <laughs> มาแล้วนะคะ เอ้ยมาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ เอ้ย
ลุงกินอะไรพี่
นี่ก็คือกุ้งกระเทียม
กุ้งกระเทียมอีกแล้ว
ใช่เพราะว่ามาที่นี่ทีไรไม่ต่ำกว่า10 จานนะพี่ทุกมื้อลงไปเล่นเซิร์ฟเสร็จขึ้นมาหิวก็กุ้งกระเทียม
ทริปนี้กี่จานแล้วครับ
อันนี้จานที่8
ตอนนี้8ก็คือวันหนึ่งถ้า3มื้อก็3จาน
ใช่ นี่ผัดไทยเองนี่
คนอื่นเขาเปลี่ยนแต่คนนี้ไม่เปลี่ยน แล้วใครมาเขาก็จะบอกให้สั่ง
ใช่แล้วทุกคน
เมื่อวานโดนหลอกไปละ
โดนหลอกไปกี่จาน
เฮ้ยไม่ ได้หลอกนะอร่อยนะ
โดนหลอกไปหนึ่งจานแต่อร่อย
อร่อย
ไม่หลอกให้สั่งลองชิม
แต่พอชิมแล้วก็อร่อย
หลอกให้ลอง เออ ลองแล้วก็อร่อยอยู่
แล้วก็ติดใจ
นี
ว่าแล้วก็ดู
่ แหลมหญ้าครับผม
แหนมย่างกุ้งกระเทียม
แหลมหญ้ากุ้งกระเทียมคลับครับผม